ยังเสียอยู่
มาตื่นเนาะ ได้เสือลายคักแท้ สบายดีท่านผู้ชม สบายดีสุหม่องสุบ่อน สิไปซื้อผลไม้พี่น้องอะ ก็เลยมา เขามาโซนเสื้อผ้า เสื้อผ้าก็หลายเลยเนี่ย ซื้อผลไม้มาให้น้อง ให้พ่อกับแม่กินก่อนพี่น้องอะ ตลาดปากซองอยู่ตลาดตลาดเทิง <laughs> ทางบ้านเราเอิ้นตลาดเทิงแต่ทางราคาน้ำมาเอิ้นตลาดลุ่มนี่พี่น้องเอ้ย เอ้ย หม้องเจมันลาซื้อสินนี่หว่า ลำไยโลเท่าไหร่แม่
สิบห้า เอาบ่
มังคุดเด้
สิบห้า เอา นี่ คนวางเงินอีหยังลูก
เอา
จังโลลูก
เอาอย่างละโลแม่
บ่ได้ยินแล้วหูน่ะก็บ่อยากเว้าได้หรอกน้ำหูน้ำหาง
ทับทิมได้แม่
สิบห้าลูก
ทับทิมกันโลหนึ่งแม่
เออ ทับทิมโลหนึ่งลำไยโลหนึ่ง
มังคุดโลหนึ่ง
มังคุดโลหนึ่ง
โดย
สดแต่เช้านี่ก็สดบ่เบิด เป็นจังไดแต่แล้วแต่แล้ว กินปิ้งอันแบบนัวๆสิกินหยังแบบนัวๆก็ได้
อันเพอยังบ่แม่นเฒ่า ไม่เฮา ได้ได้
แซ่บ
ยังไงแม่สี่หมื่นห้าบ่
สี่สิบห้าลูก
ห้องกบ ได้มาแน่นี่
ตัวละห้าพันตัวละสองพัน
ฮะ
สามพันหาก็ได้
เม็ดหอมบ่ว่าแม่
เออ
เอาก่อนซะ
เอาเมื่อวาน กาดน้อยก็มีผักซี่ก็มี
สองพันบ่แม่
เออ
ปลูกหลายเขาก็บ่โหดคือเอา
เอามาปลูกก่อน
เอาอยู่นอกพุ่นปะ
มาคนเดียวพี่น้องเอ้ยเลย ถือกันยาก มีคนถือกล้องให้ ซื้อผักมาไว้ใส่ตู้ก่อน
ซื้อหยังเนาะผักบ่ผักเสริมบ่หำซื้อหยัง
ใช้ผักคำเปาะนะ
นี่นี่นี่
เออผักคำเปาะเนี่ยกำเท่าไหร่นะ
สองพันสามพันห้า
สะไอสองสามบ่ได้บ่สองหมัดสามเอาสองหมัดนะ
บ่เป็นเนาะคือคือแหละ
นะก็เป็นกระดอกเรื่องพูดแม่สี
<laughs> ต่อเป็นบ่แม่
เออต่อเป็นตัวเอาอย่างอีกว่ามา
เอา
ผักเสริมบ่ผักเสริมก็มี
เอาผักเสริมก็ได้แม่
เอาดิสองอันสามพัน
โดยผักหยังนะผักปังมันนะ
แม่นแหละ
เอาผักปังนำแม่
ผักฟางจักมัดลูกโอ้ย
เอาสองหมัด
สองมัดต่อเป็นนั่นน่ะสิต้องมาส่งนะ
<laughs> ผักกระโดนนะแม่
เออเออผักฟางสองมัดเนาะ
โดย
ผักกระโดนได้ลูก
ผักกระโดนหมัดหนึ่งพ่อแม่
อืมบัดนี้เด้ต้นนี้เด้
อืม
สาม
ว่าข่อยทองเป็น
ผักบัวเด้
ผักทุมักนาวใครนะแม่
น้ำสามหมักโซ
ขอบใจขอบใจลูกที่ใช่
เอาจักพัน
เอาเอาสะ
ห้าพันบ่
หาพันได้ด้วยเนี่ย
นี่ก็สองนี่ก็สี่นี่ก็ห้า
โดยเอาหาพัน <laughs> โดยโดยอ๋อเดี๋ยวจะมาซื้อนุนๆใหม่ด้วยแม่ซะ
คือบ่ขายละเอิ้นแม่เฮ็ดหยังละบัดนี้
สบายดีอีกเถื่อนะพี่น้องได้ของแล้วผลไม้หลากหลายอย่างเมื่อบัดนี้เราเดินทางเมื่อมาหาเขาอีแม่มาเด้เอาพี่เอ้ยเต็มเบาะพอดีพี่น้องโอ้ยยังบ่ฮอดพันหาเลยพี่น้องเอ้ยเต็มเบาะแล้วเพิ่นโอนมาพันหาซื้อของใช้ของกินฮอดเรือนแล้วพี่น้อง <coughs> ผักยังบ่รู้ว่าสิได้อิหยังพี่น้องต้องซื้อมาไว้ก่อนซื้อมาแช่ตู้ไว้ แล้วก็ปิ้ง ปิ้งตับหอม หอมฉุย วะยัง อยากกินบ่ กินปิ้งตับบ่ อันนี้ในผักพี่น้อง ในผักชี ผักชีไทย เราห้องก็เอาห้องก็ผักหอมเปาะพี่น้อง เสียมากะปลูก ให้เบาแม็กปลูก แล้วก็ ลำไยพี่น้อง ลำไยโลกว่าแล้วก็ มังคุด อันนี้พิเศษพี่น้องพิเศษพิเศษ ทับทิม พิเศษคือทับทิม แล้วก็ มะนาว อันนี้มะนาวครับ มะนาวแป้น เนี่ยบำรุงนางหนาไก่เองอันนี้ นี่เนี่ยมันลุงนางหนาไก่พี่น้อง บริโฆษณาเลย แค่ให้เบิ้งยี่ห้อเลย อ่ะ มาหมดเพื่อนแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เสี่ยวเมื่อหน้าเมื่อเอาอัน ปิ้งเมื่อสู่แม่กินกับพี่น้องมัน พอแม่ไปเลี้ยงงัว เอาปิ้งเอาผลไม้พี่น้องเอ้ย มีทั้งปิ้งมีทั้งผลไม้เมื่อสู่แม่กินอยู่หน้าพุ่นละ พอพอกันอยู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบใจหลายๆ ที่ติดตามและรับชมไก่มาตลอดแล้วก็ให้กำลังใจทุกหมองทุกบอล โดย สบายดีเดี๋ยวพอกันอยู่หน้าเด้อ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นนี่แม่ละ
ยังเสียอยู่
มาตื่นวะได้เสือลายคักแท้
อ่ะมากินหอย
สบายดีพี่น้องทุกหมองทุกบอน
สิไปเที่ยงอยู่นี่
เออหลอกเมื่อหน้าเฮาพุ่นแหล้ว
หมักไหม้เฮาก็เอามาผลไม้
หักจักสิฮอดจักโมงมันไปช้าได้ตั้งเถื่อกินข้าวนำหมู่นี้แล้วก็จังฮอดหน้า
กินบ่ฮะกินข้าวอยู่นี่บ่
อยากกินก็กินแต่ว่า
มีเด้อค่ะมีแก้วอยู่
นี่
เออติบข้าวเฮาก็เอามาอยู่
หักแม่บ่มีแนวกินสื่อซื้อนางมาตอบหนึ่ง
อืม
แต่ว่าสิดังไพ่ไปหอดหมองได้บ่ผูกงัวไว้แล้วก็กินเขา
ไปฮอดโคกกันบ่ฮอดโคกคุณก่อนบ่แล้วสิหรือกินอยู่นี่บ่ตอนนี้บ่
กินอยู่นี่แล้วมันก็เลาะไปนี่แล้วในขวามห้องไปนี่
โคกนะโอ้มีโคกได้แทน
บ่
อืม
เขามีโคกมีแต่หน้า
จะน่า
เขาบอกมาเลี้ยงหน้าครับ
ไปไสคือเป็นมาเลี้ยงผู้เดียวบ่นี่
มาเลี้ยงผู้เดียวนี่บ่มีผู้อยู่
พอหน้าไปไส
เมื่อบาดผัวเพิ่น
เมื่อวานแฟนเพิ่นพี่น้องเมื่อหลับแฟนเพิ่น
อืม
แล้วก็เอาซิงค์น่ะไป
ไปตัดพื้น
ตัดพื้นลงเตา
ลงเตาถ่านดังกะเบิด
อืมเอาแม็กนี่หางมาตรงเฮียนพี่น้องเอ้ยพ่อน่ะอยู่พูอยู่เพื่อนอ้ายเพิ่นพุ่นแหละพ่อน่ะ
ยังสูง
โยนสูงพุ่นแหละ
มันก็กินเลาะไปนี่แหละหัวน่ะก็คิดว่าไปมื้อนี้สิไปนี่แล้วสิขวมเห็นละแล้วสิขึ้นไปหา
มีคนใจดีอั่นฝากเงินมาให้อั่นซื้อผลไม้
อืม
อยู่กรุงเทพพุ่นแหละมาสู่สุเจ้ากินซื้อขนมหากยังบ่ได้เบิดแล้วก็ซื้ออั่นครีมใส่หนังหน้าเฮานำเพิ่นว่า
<laughs>
ได้นะ
เออเบิ่งเด้องัวกะอ้วนอยู่บ่พี่น้องหรือจ่อยเสื้อตัวจ่อย
เจ้ามาอยู่ยังถามเฮ้ยได้ได้งัวงามแท้ใช้มาโนนและจอย
อืมต้นกล้า